สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันกีฬาเรือใบซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมโอเชียนมารีนารีสอร์ทพัทยาจังหวัดชลบุรีเพื่อทรงเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันกีฬาเรือใบซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ประเภทคิลโบ๊ท เอส เอส แอล สี่สิบเจ็ด ในฐานะนักกีฬาทีมชาติไทย ในการนี้ทรงลงทะเบียนนักกีฬาและทรงชั่งน้ำหนักซึ่งกำหนดให้นักกีฬาแต่ละทีมจะต้องมีจำนวนนักกีฬาในเรือ แปดถึงสิบ คนน้ำหนักของนักกีฬารวมกันต้องไม่เกิน เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลกรัมทั้งนี้ไม่จำกัดอายุและเพศของผู้เล่นโดยมีนักกีฬาจากอีก สี่ ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันได้แก่เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และเมียนมา จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังท่าเรือโอเชียนมารีนายอชคลับพัทยาทรงฉายพระรูปและทรงร้องเพลงชาติไทยร่วมกับนักกีฬาทีมชาติไทยซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติก่อนการแข่งขันโดยกำหนดให้มีการแข่งขันทั้งหมด สี่ วัน วันละ สอง เรส เก็บคะแนนในแต่ละวันโดยทีมที่มีคะแนนเสียรวมน้อยที่สุดเป็นผู้ชนะ ภายหลังทรงรับฟังการบรรยายสรุปข้อมูลการแข่งขันแล้วทรงพระดำเนินไปประทับเรือใบ เอส เอส แอล สี่สิบเจ็ด หมายเลข หก ซึ่งเป็นเรือที่ทีมชาติไทยจะใช้ในการแข่งขันครั้งนี้ ในการนี้ทรงฝึกซ้อมเพื่อทดสอบสนามร่วมกับนักกีฬาทีมชาติไทยโดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงทำหน้าที่ในตำแหน่ง Strategist หรือนักกลยุทธ์ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญในการวางแผนการแล่นเรือและกำหนดทิศทางลมตั้งแต่ออกสตาร์ทเพื่อปรับใบเรือให้ตรงกับตำแหน่งลมซึ่งจะส่งผลให้เรือแล่นไปในทิศทางที่ต้องการโดยเร็วที่สุด สำหรับเรือใบ เอส เอส แอล มีพื้นฐานมาจากเรือใบ อาร์ ซี สี่สิบสี่ โดยขยายขนาดขึ้นมาให้มีความยาว สี่สิบเจ็ด ฟุต ถือเป็นเรือใบขนาดใหญ่ ตัวเรือมีขนาด สิบสามเมตรหกสิบเซนติเมตร กว้าง หนึ่งเมตรหกสิบเก้าเซนติเมตร กินน้ำลึก หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร เป็นเรือ สาม ใบประกอบด้วย mainsail หรือใบใหญ่ jib sail หรือใบหน้า และ spinnaker ใบลูกโป่ง การฝึกซ้อมในวันนี้ทีมชาติไทยใช้เวลาในการฝึกซ้อมประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เน้นการประเมินแรงลมและแรงต้าน เพื่อให้ได้ตำแหน่งของลมที่เหมาะสม สามารถกำหนดตำแหน่งของสมาชิกแต่ละคนบนเรือตามเส้นทางการแข่งขัน ซึ่งแต่ละคนมีตำแหน่งที่สำคัญแตกต่างกันไป ทั้งนี้เรือใบประเภท Keelboat เอส เอส แอล สี่สิบเจ็ด เป็นหนึ่งในชนิดกีฬาที่เพิ่มเข้ามาในการแข่งขัน ซีเกมส์ ครั้งที่ สามสิบสาม นักกีฬาต้องใช้เทคนิคขั้นสูง อาศัยความแข็งแกร่ง แม่นยำ และการทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อแก้ไขสถานการณ์ภายใต้คลื่นลมที่แตกต่างกันในพื้นที่ของสนามแข่งขัน ซึ่งจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงในเรื่องความปลอดภัย โดยวันพรุ่งนี้จะเริ่มการแข่งขันเป็นวันแรกในเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาผู้สนใจสามารถติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยได้ทางเว็บไซต์ของสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานวันมูลนิธิสิรินธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงเปิดงานวันมูลนิธิสิรินธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมูลนิธิสิรินธรร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขึ้นเป็นปีที่ห้าเพื่อหารายได้สมทบทุนสถานพยาบาลมูลนิธิสิรินธร โอกาสนี้ได้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สมทบทุนมูลนิธิสิรินธรและพระราชทานเข็มมูลนิธิสิรินธรแก่ผู้แทนผู้ปฏิบัติงาน มูลนิธิสิรินธรตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ อยู่ในบริเวณมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก่อตั้งขึ้นจากความมุ่งหมายในการให้บริการด้านการแพทย์และสาธารณประโยชน์แก่พระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไปที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง ต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับสถานพยาบาลนี้ไว้ในพระราชูปถัมภ์พระราชทานนามว่ามูลนิธิสิรินธรเพื่อบริหารกิจการของสถานพยาบาลให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด จากนั้นได้ทอดพระเนตรการแสดงชุดเสด็จไปกิติพิมานสวรรค์เป็นการแสดงโดยศิลปินแห่งชาติและศิลปินกรมศิลปากรบรรเลงดนตรีประกอบโดยวงดนตรีบ้านปลายเนินและการแสดงพระราชทานเพลงประกอบบทพระราชนิพนธ์เรื่องค้างคาวโดยวงดนตรีไทยสายใยจามจุรีวงดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาประกอบการแสดงจากคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจบการแสดงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานขนมค้างคาวแก่ผู้อุปการะคุณที่ถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิสิรินธร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามูลนิธิสิรินธรสามารถดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ทางด้านการแพทย์ส่งเสริมสุขภาพอบรมและพัฒนาบุคลากรตลอดจนสนับสนุนกิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์และพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประสบนิกรอย่างแท้จริง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายพระนายสุวรรณรัตน์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพนายพระนายสุวรรณรัตน์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เจ็ดสิบสาม ปี นายพระนายเกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เป็นบุตรของนายพ่วงสุวรรณรัตน์อดีตปลัดกระทรวงและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคนที่ สิบเจ็ด และท่านผู้หญิงประสานสุวรรณสุวรรณรัตน์ สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลสงขลาโรงเรียนราชินีและโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยตามลำดับ และสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปริญญาโทหลักสูตรบริหารรัฐกิจมหาวิทยาลัยอินเดียนาสหรัฐอเมริกาผ่านการอบรมหลักสูตรในอำเภอรุ่นที่ ยี่สิบแปด จากโรงเรียนในอำเภอวิทยาลัยการปกครองกรมการปกครองและหลักสูตรวิทยาลัยการป้องกันราชอาณาจักรรุ่น สี่สี่หนึ่งสี่ ด้านการรับราชการนายพระนายสุวรรณรัตน์ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอุตสาหะและจงรักภักดียึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนสนองพระเดชพระคุณพระมหากรุณาธิคุณอย่างเต็มสติปัญญาความสามารถดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ผู้อำนวยการกองการต่างประเทศสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดกระบี่ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีและนักปกครองสิบสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ปลัดกระทรวงมหาดไทยคนที่สามสิบเจ็ด และเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะเสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการเสด็จเยือนครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญรางวัลเกียรติยศทีแอกซึ่งเป็นรางวัลที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่นักวิจัยด้านเคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่มีผลงานดีเด่นในวงการวิจัยด้านนี้ โดยได้กำหนดทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญเกียรติยศครั้งแรกนี้ในโอกาสการจัดการประชุมสัมมนาเรื่องเคมีของเทอร์พีนน้ำมันหอมระเหยและวัตถุที่มีกลิ่นหอมครั้งที่ หกสิบเก้า และจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียว สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะเสด็จโดยเครื่องบินของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เจ แอล ศูนย์สามสี่ ออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาทีและจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เจ แอล ศูนย์สามหนึ่ง ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันศุกร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระราชวงศ์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีหม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวรารามและวัดจักรวรรดิราชาวาส สำหรับการบำเพ็ญพระราชกุศลตลอด หนึ่งร้อย วันจะมีการสวดพระอภิธรรมและการประโคมย่ำยามบอกเวลาเจ้าพนักงานจะประโคมทุกสามชั่วโมงตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเพื่อถวายพระเกียรติยศ ในตอนค่ำหม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จไปในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสระเกศและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ทั้งนี้เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการถวายภัตตาหารเพล ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถวายแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ เป็นพระพิธีธรรมจากวัดระฆังโฆสิตารามและวัดราชสิทธาราม และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ เป็นพระพิธีธรรมจากวัดระฆังโฆสิตารามและวัดราชสิทธารามรวมแปดรูป องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญณศาลาปนรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญอดีตแพทย์ประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและแพทย์ประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สำเร็จการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิตคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลและได้รับทุนไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียสหรัฐอเมริกา เคยดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆอาทิผู้อำนวยการโรงพยาบาลหลายแห่งและอดีตกรรมการแพทยสภาเป็นปูชนียบุคคลของวงการแพทย์ที่มีคุณูปการต่อวงการแพทย์และการสาธารณสุขโดยเฉพาะโรคทางเดินหายใจและการควบคุมวัณโรค มีบทบาทสำคัญในการรณรงค์ให้คนไทยไม่สูบบุหรี่ทั้งริเริ่มควบคุมการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ ขณะดำรงตำแหน่งเลขาธิการแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เสนอแนะให้โรงงานยาสูบพิมพ์คำเตือนบนซองบุหรี่เพื่อเป็นแนวทางป้องกันอันตรายให้แก่ประชาชนโดยเฉพาะเยาวชน ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณหญิงสุมนาทรัพย์เจริญมีบุตรสองคน ศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญถึงแก่อสัญกรรมด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพจ่าสิบตรีจิรวัฒน์มุ่งกลางซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ญาติของครอบครัวจ่าสิบตรีจิรวัฒน์มุ่งกลางซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงเสียพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกลับครอบครัวให้ได้รับทราบพร้อมกับพูดคุยให้กำลังใจอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ในการนี้องคมนตรีได้เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพจ่าสิบตรีจิรวัฒน์มุ่งกลางณเมรุวัดวังน้ำเย็นอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีมีข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมแสดงความอาลัยและเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษพระราชทานพวงมาลาแก่กำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกับพระราชทานเงินและตะกร้าสิ่งของพระราชทานแก่ญาติ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพพลทหารกฤติกรสร้อยระยะกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดหนองตะคลองอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเชิญเงินและตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของพลทหารกฤติกรกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าว ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในการพระราชทานน้ำหลวงและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วยยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายประพันธ์ตรีบุปผารองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพจ่าสิบเอกดำรงเกียรติแก้วกระจ่างกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดหลวงพ่อเขียวอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายประพันธ์ตรีบุปผารองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเชิญเงินและตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบเอกดำรงเกียรติกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าว ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในการพระราชทานน้ำหลวงและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วยยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าวอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอังกูลศรีลาเทวากูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพจ่าสิบเอกทวีรัตน์รัตนบุรีกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดถ้ำโกบอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอังกูลศรีลาเทวากูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เชิญเงินและตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบเอกทวีรัตน์กำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าว ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในการพระราชทานน้ำหลวงและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วยยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าวอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของไปมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและทรงรับผู้บาดเจ็บทุกคนไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วย วันนี้เวลา เก้านาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยตรีฉัตรกมลไทยตรงดาบตำรวจจักรพันธ์ทีเขียวดาบตำรวจวิทยาต้นโพจ่าสิบเอกชลชาติถามาจ่าสิบเอกวรพงษ์บ้งคำจ่าสิบเอกถนอมสิทธิ์สุทธิจ่าสิบเอกสมหวังทัพประเทืองจ่าสิบตรีอภิรักษ์คำมุกสิกจ่าสิบตรีนพรัตน์จันดาแดงสิบเอกอุดัยเกียรตินอกสิบเอกสุรศักดิ์สะแสงสิบเอกธีรพัฒน์พานเงินสิบเอกสุภชัยมาศหนองจอกสิบเอกเกริกเกียรติรัตนอมรวันสิบเอกพัชรพลทูคำมีสิบเอกกฤษดากรถาวรสิบโทชัยนันท์พางามสิบโทอดิศักดิ์ทิศสังสิบโทพิรพัฒน์เจนจบพลทหารพงพิพัฒน์นามธรรมพลทหารวุฒินันท์พงพิมพ์พลทหารวีรศักดิ์ทุรันพลทหารพิภพกันตังกุลพลทหารโชคชัยเนียมแสงอาสาสมัครทหารพรานจิรเดชทัพมะโรงและอาสาสมัครทหารพรานเริงศักดิ์สารจันทร์ที่บาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับกำลังพลทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา สิบสองนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจำเริญแหวนเพชรผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกไพศาลวามไทยสงฆ์สิบเอกจัตราวุธมาประสบพลทหารชาตรีนอกตาจันและพลทหารจักรพัฒน์อันตะโกที่บาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลปราสาทอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับกำลังพลทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา สิบหกนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกสุทธิศักดิ์สุพรสิบเอกชัชวาลศิลารัตน์สิบเอกอนุพงษ์ดวงพิลาสิบโทเมทัศน์พรหมมีและพลทหารจิรพัฒน์ออมสินที่บาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับกำลังพลทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้ คณะบุคคลและประชาชนเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้ตลอดทั้งวันที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลประชาชนและนักเรียนเดินทางไปเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องอาทิ ประชาชนจากจังหวัดพังงาพิษณุโลกร้อยเอ็ดพัทลุงผู้แทนมูลนิธิวัดพระศรีมหาอุมาเทวีสำนักงานเทศบาลตำบลภูปอจังหวัดกาฬสินธุ์โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารสโมสรลูกเสืออาสาไทยและเครือข่ายและโรงเรียนราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ประดิษฐานหน้าพระโกศพระบรมศพและภาพพระโกศพระบรมศพพระราชทานแก่ผู้ที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ